สวัสดีค่ะ พันธ์วรการค่ะ วันนี้นะคะพันก็อยากจะแนะนำคลินิกเสริมความงามนะคะ ที่พันมาใช้บริการประจำนะคะ Identity Clinic นะคะ อยู่ที่ตึกโชว์ดีซีพระราม 9 ค่ะ เข้ามาคือเหมือนกับว่าเราเป็นแขก VIP ทุกๆคนเป็นแขก VIP หมดเลย ให้การดูแลที่ดีทุกๆคนนะคะ แล้วก็ทุกระดับชั้นด้วย คุณหมอแต่ละท่านเนี่ยแนะนำดีมาก เขาจะคอยถามมาตลอดเวลาว่าเจ็บไหมครับ ทนได้ไหมไหวไหม แล้วก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆ มาให้เรานำเสนอให้เราอยู่ตลอดค่ะงั้นก็ชอบตรงนี้มากค่ะ บอกเลยว่าคือบริการดีมาก สถานที่สวยสะอาด คุณหมอมือเบามากค่ะ แล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีทุกๆท่านนะคะ การทำ Thermage เรารู้สึกว่าเราทนได้แบบไม่เจ็บ แล้วก็ได้เห็นผลอย่างแน่นอน ที่ชอบก็คือโบท็อกก็คือปกติเนี่ยเคยไปทำที่อื่นมาแล้วมันเหมือนเรายิ้มไม่สุดอะค่ะแบบมันติดติดขัดขัดอะแต่ที่เนี่ยเวลาที่เขาทำให้แล้วพอกลับไปแล้วเนี่ยเวลาที่เรายิ้มเราจะรู้สึกว่าเรายิ้มเป็นธรรมชาติเหมือนปกติเหมือนเราไม่ได้ทำโบท็อกมา แต่ว่าหน้าเราเรียวขึ้นเยอะมากค่ะ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือรวมไปถึงพนักงานการบริการทุกอย่างเนี่ยคือดูมั่นใจมาก คือหมายถึงว่าความสะอาดความมีคุณภาพใช้ของดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เรารู้สึกว่าเรากล้าที่จะมาทำเราก็มั่นใจที่จะทำที่นี่ค่ะยังไงก็อยากให้ลองมาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ เพราะรับรองว่าผลที่ได้รับไปเนี่ยประทับใจแล้วก็พอใจอย่างแน่นอนค่ะ